สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินยำ ยำอีหยัง ยำมาม่า ยำมาม่า แต่ว่ายำมาม่ามื้อนี้สิพิเศษนิดนึง คือว่ามื้อเช้าเนี่ยไปนา ไปนาแล้วเลยได้ยอดสมลมกับดอกสมลมมา บ่รู้ว่าพากันเคยกินบ่เด้อ แต่ว่าแต่น้อยๆ นี่กินดีแต่นาย เวลาไปไฮ่ไปนาจั่งซี้ คันบ่มีหมากม่วงหมากส้ม ก็เอายอดสมลมนี่ล่ะ มาคั้นกับพริกเกลือ ยองมุนๆ โอ้ย เข้ากันแซ่บคัก เพราะว่ายอดสมลมมันสิออกเปรี้ยว ตอนไปโรงเรียนคือกัน ตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียน ตอนอยู่ประถม อยู่หลังโรงเรียนคำบอน สิมีเครือสมลมหลายๆ เพิ่นก็ห่อพริกเกลือไปจากบ้าน ใส่ถุงไป บัดนี้ไปฮอดโรงเรียนก็ เวลาพักเที่ยงก็พากันโดดออกหน้าต่างข้างหลังโรงเรียน ไปหูดยอดสมลมนี่ล่ะ มาคั้นใส่พริกเกลือกิน แซ่บคัก อันนี้ยำมาม่าใส่หมูยอ แล้วก็ใส่หมูสับ แล้วก็บ่ใส่หมากนาว แต่ว่าเอายอดสมลมใส่แทน แซ่บ ยอดมันออกส้มๆ ดอกก็ส้ม ใส่แทนหมากนาวได้ กินกับมะระ แล้วก็ยอดกระถิน ยอดกระถินก็เอามาแต่นากัน มื้อเช้าออกไปล่ามงัว เห็นยอดมันหลายก็เลยลองเอามายำเบิ่งกันนะ คือสิเป็นตาแซ่บแท้ ยำ ก็ใส่เครื่องปรุงง่ายๆ แบบบ้านๆ พริกก็ใส่พริกแห้ง แล้วเราตักขึ้น ให้มันติดใบสมลมกับยอดสมลมนำจักหน่อย ดอกสมลม ตำพริกแห้ง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล แค่นั้น บ่ต้องใส่บักนาว น้ำยำ แล้วก็หั่นหัวหอมลง ใบสมลม ใบสมลมมาคลุกใส่เลย สุดยอด มันก็มามาคุณนก ใบยอดสมลมก็ขึ้น เป็นเครือนำข้างทาง ถ้าเป็นคนอีสานแท้ๆ สิรู้เด้อ ใบสมลมเป็นจั่งใด มันกรอบ อันนี้ก็ดอกเขา ดอกก็หอม หอมเปรี้ยวๆ แซ่บเลย หอม กินเหี่ย เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าคนอื่นไปเก็บกินบ่เด้อ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเก็บกินอยู่ ย้อนวัยในอดีต ก็ปรุงน้ำยำแบบปกติทั่วไปอะ ผู้ใดถนัดเฮ็ดน้ำยำแบบใดก็เฮ็ด เพียงแค่ว่าเฮาบ่ใส่บักนาว ปรุงแล้วแล้วมาคลุกกับใบส้มลม ใบส้มลมให้รสชาติเปรี้ยวแทนบักนาว เวลากินเฮาก็กินใบส้มลมเป็นผักเคียงได้เนาะ แล้วบัดนี้ เป็นคนมักกินยอดกระถิน ยอดกระถินกินกับหยังก็แซ่บ เผ็ด แซ่บ ใส่พริกแห้ง ใส่หมูบด หมูสับบ่สับละเอียด คั่นตักกินยาก บ่รู้ว่ามีผู้ใดเคยกินบ่เด้อใบส้มลม แต่ว่าเจ้าของจำความได้ ก็กินแต่น้อยๆ คือกัน กินตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียน นี่ยอดฮิตเลยเด้อ โดด <coughs> หน้าต่างห้องเรียนไป เอายอดใบส้มลมมาคั้นกับพริกเกลือ ดอกมันก็แห้งแซ่บ เวลาตักกิน ตักให้มันได้ใบมันนำ บ่ซั้นได้ดอกมันนำ มันสิรสชาติเปรี้ยว ของใบสมลมจะอยู่ในนี่ เพราะว่าน้ำยำเฮาบ่ใส่บักนาว แซ่บ คำเดียว แซ่บ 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 ตักดอก ตักใบมันใส่นำ นี่เปรี้ยวๆ มันๆ อร่อย คำใดก็แซ่บ กินไปกินมาก็สิอิ่มแล้ว มันหลาย อ้าว เฮ็ดหลายโพด อิ่มแล้วค่ะ กินบ่หมด กินยอดส้มลมอีกจักหน่อยก่อน มันแซ่บ ดอกมัน อิ่ม ครับ กินกับยอดกระถินเนี่ย เข้ากันครับ ยามนี้ฝนตก กระถินก็บ่มีเพลี้ย แซ่บแฮง ผู้ใดมาเบิ่ง อยากรู้ยอดส้มลมเป็นจั่งใด ทักมาเด้อจ้ะ มันเป็นลักษณะจั่งใดยอดส้มลม ทักมา กินบ่หมด เฮ้ย อิ่มแฮง เฮ็ดหลายเนาะ หมูยอเป็นก้อนพุ้นนะ ทั้งหมูสับ แล้วก็มาม่าอีกห่อหนึ่ง ส่วนผสม แล้วก็ส้มลม ทั้งใบทั้งยอดทั้งดอก เอาใส่ แซ่บคัก ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้เด้อจ้ะ ถ้ามัก พี่น้องก็ซอยสนับสนุนได้เด้อจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตุ๋ยแหน่เด้อ พอดีอยากเฮ็ดคลิปนำเสนอ วิธีดัดแปลงเฮ็ดอาหารกิน แล้วก็วิธีกิน อยากเฮ็ดให้เบิ่งว่ากินข้าวแซ่บๆ เพื่อผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่ง กินผัก อันนี้กระถิน ผักที่ชอบ กระถิน งูงิ้ว จั่งซี้นะ เนาะ ผู้ใดได้เบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งคลิปเด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งคลิป แต่ว่าถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ใบส้มลมเป็นจั่งใด ทักมา สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ